คุณผู้ชมครับเมืองทองทีวีของเราได้ทราบข่าวกิจกรรมดีๆของแฟนคลับที่รวมตัวกันใช้ชื่อว่ากิเลน 2009 นะครับแหมแฟนคลับหลายต่อหลายคนอาจจะเห็นสิ่งที่เปลี่ยนไปใน Facebook ของตัวเองนะครับมีคนแชร์รูปแฟนคลับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราในอดีตมารวมตัวกันใน Facebook ที่ใช้ชื่อว่ากิเลน 2009 นะครับและเร็วๆนี้นะครับเขาจะมีกิจกรรมร่วมกันเกิดขึ้นด้วยแหละครับซึ่งเมืองทองทีวีของเราก็ได้มีโอกาสสัมภาษณ์แกนนำนะฮะว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นจุดประสงค์ของการจัดงานนั้นจัดขึ้นเพราะอะไรนะครับและรายละเอียดในงานนั้นจะมีอะไรบ้างนั้นนะฮะเราไปฟังบทสัมภาษณ์นี้กันเลยดีกว่าครับ
เป็นที่รู้กันอยู่ว่าเมืองทองขึ้นมาเล่นในไทยพรีเมียร์ลีกปี 2009 แล้วเป็นปีแรกที่ได้แชมป์และเป็นแชมป์ต่อเนื่องมาจาก 2007-2008 ก็คือเป็น 3 ปี 3 ดิวิชั่น แล้วก็ 3 แชมป์ซึ่งเป็นการจบฤดูกาลในปีนั้นที่เซอร์ไพรส์มากเนื่องจากเพิ่งขึ้นมา แล้วก็มีแฟนบอลที่เติบโตขึ้นมาพรวดขึ้นมา ซึ่งวันนั้นเนี่ยกองเชียร์ทั้งหมดอ่ะมี 500 1,000 2,000 3,000 จนเติบโตมาทุกวันนี้ผมว่าหลายแสน แต่พวกที่เริ่มในปี 2009 เนี่ยผมว่ามีสัก 500 1,000 2,000 คนเนี่ย มีคนหนึ่งมือซนไปตั้งกิเลน 2009 Facebook ปรากฏว่าวันนี้มีสมาชิก 226 คน ก็แสดงว่าไอ้พวกที่อยู่ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ 6 ปีเนี่ยยังไม่ตาย 226 คน ถึงเป็นที่มาว่าคุยไปคุยมา เอ๊ะเรามาจัด meeting มานั่งคุยกันรำลึกความหลัง ซึ่งไม่รู้จะย้อนไปได้อีกหรือเปล่านะครับ
ก็เลยจะเห็นว่าช่วงนี้มีการรวบรวมรูปภาพรวบรวมเหตุการณ์รวบรวมจังหวะที่เกิดขึ้นในช่วงปี 2009 มาร่วมกันใช่ไหมครับแต่ว่าจุดประสงค์ของการจัดงานจริงๆนะครับจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่และมีอะไรในงานบ้าง
ครับจัดงานวันที่ 8 พฤศจิกายน 2557 นะครับวัตถุประสงค์เนี่ยก็คือเพื่อสร้างความสามัคคีในหมู่แฟนบอลและเป็นการพบปะของพี่น้องที่เคยร่วมเชียร์กันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ยอย่างน้อย 200 กว่าคนเนี่ยเห็นกันมา 6 ปีในสนามแห่งนี้ตั้งแต่เป็นสแตนปูนแล้วก็มีครึ่งเดียวของสแตนปูนเพราะว่ามีเหย้ากับมีเยือนแล้วก็ครึ่งหนึ่งของฝั่งเหย้าก็เป็นพวกอุลตร้าเมืองทองอีกครึ่งหนึ่งก็เป็นแฟนบอลที่มาเชียร์เมืองทองเป็นขาจรวันนี้ก็พยายามจะย้อนว่ากลับมานั่งกินข้าวแล้วก็พบปะแต่ที่เหนือไปกว่านั้นก็คือมีข้อเสนอมาว่ามีแฟนบอลตั้งแต่ยุคนั้นเสียชีวิตไปหลายรายเราก็เลยจัด ทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้พี่น้องด้วยครับผม
ครับผม ก็กิจกรรมในวันนั้นจริงๆแล้วไม่จำกัดเฉพาะปี 2009 ใช่ไหมครับหลายๆโซนหลายๆกลุ่มจะมาร่วมก็ได้ใช่ไหมครับ
ครับก็จริงๆพยายามจะจุดประเด็น 2009 เพื่อให้รู้ว่า แต่ละปี มันเติบโตมาจนถึงวันนี้แล้วทุกคนมาร่วมกันก็จะได้รู้ว่า เมื่อก่อนเชียร์แบบไหนวันนี้เชียร์แบบไหนซึ่งย้อนอดีตไม่มีทางย้อนอดีตหรอกครับเพราะว่าวันนี้6 ปีพวกเราได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของทีมพวกเราได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของไทยพรีเมียร์ลีกพวกเราได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของสังคมเยอะแยะ
ปกติประจำในปี 2009 2010 2011 จะมีงาน meeting ของกองเชียร์อยู่แล้วซึ่งจะมีกิจกรรมขึ้นโชว์สนุกสนานเยอะแยะยังจะมีอยู่ไหมครับแบบเหตุการณ์เก่าๆอย่างนั้น
ครับจริงๆมีการคุยกันในกลุ่มตัวแทนเนื่องจากวันนี้เรามีฝั่งเฉพาะฝั่งโซน S เนี่ย มีอยู่ประมาณ10กว่ากลุ่มแล้วก็มีการคุยกันตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นมีปัญหาหรือว่าจะร่วมกันทำอะไรต่างๆเราอยากจะจัดกิจกรรมเหมือนเมื่อ 3-4 ปีที่แล้ว แต่ความพร้อมหรือว่า จำนวนคนหรือความลงตัว ยังไม่แมทช์ ก็ปีนี้ถ้าไม่ได้แชมป์ ก็อาจจะ กลับมารวมกันได้
แต่ถึงวันงานจริงๆแล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะเป็นบรรยากาศเดิมๆที่เราเคยเจอกันแต่ละคนที่เคยเห็นมาดขรึมๆแบบนี้วันนั้นอาจจะไม่ใช่อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมฮะ
ถ้าเราไม่มีความบ้าเราไม่ทำ นะครับ
นะครับก็เชิญชวนแฟนคลับทุกคนที่สนใจมาร่วมกิจกรรมกันนะฮะเพราะว่ายังมีเรื่องดีๆในเรื่องของการทำบุญด้วยใช่ไหมครับ
ครับก็เชิญชวนก็คือวันที่ 8 พฤศจิกายนจะมีช่วงเช้าจะเป็นกิจกรรมทำบุญ ถวายภัตตาหารเพลเลี้ยงอาหารกลางวันบ่ายเป็นกระชับมิตรระหว่างฟุตบอลแฟนคลับกับรวมดาราฟุตบอลและผู้นักฟุตบอลเก่าและผู้บริหาร แล้วก็ต่อเนื่องด้วยกิจกรรมกลางคืนเป็นงานเลี้ยงพบปะสังสรรค์ก็โต๊ะจีนธรรมดางานทุกอย่างธรรมดาหมดไม่มีอะไรแค่คนที่6 ปีเห็นหน้ากันมาเจอกัน
นะฮะครับก็เดี๋ยวใกล้ๆวันเราก็จะประชาสัมพันธ์ให้อีกรอบหนึ่งนะครับโอเคขอบคุณพี่ๆทุกคนมากนะครับครับสวัสดีครับ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆนะครับที่ทำขึ้นเพื่อรวบรวมแฟนคลับกิเลนผยองของเรายุคปี 2009 หรือว่าปี 2010-2011 ก็ได้นะครับให้กลับมาพบปะสังสรรค์กันนะครับหลายต่อหลายครั้งที่เรามองว่าแฟนคลับของเราเมื่อเติบโตขึ้นเรื่อยๆก็เริ่มห่างกันขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นการมีกิจกรรมร่วมกันก็จะทำให้ทุกคนกลับมาผูกพันและก็รักกันเพิ่มมากขึ้นนะครับสโมสร SCG Muangthong United ของเราอยากเห็นบรรยากาศการเชียร์ที่มีพลังเหมือนในอดีตเหมือนปี 2009-2010 อีกครั้งหนึ่งนะฮะถ้าเกิดทุกคนร่วมมือกัน และก็จับมือกันไว้แน่นๆนะฮะ SCG Stadium รังเหย้าของเราณเวลาแข่งขันจริงๆจะมีพลังแล้วก็กดดันคู่แข่งได้มากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยล่ะครับและเดี๋ยวใกล้ๆวันที่กิจกรรมของกิเลน 2009 จะเริ่มต้นขึ้นนั้นเมืองทองทีวีของเราก็จะพยายามอัปเดตข่าวสารรวมไปถึงเรื่องราวต่างๆของกิเลน 2009 ทาง Facebook ของสโมสรให้กับแฟนคลับของเราได้ทราบข่าวคราวกันอย่างต่อเนื่องเลยล่ะครับ